เอาไปอีกมง น้ำตาลชลิตาฟาดลุคสวยอมเปรี้ยว นุ่งเสื้อสุดเก๋อวดหน้าท้องแซ่บๆ เห็นแล้วซู้ดปากไม่ไหว เรียกว่าช่วงนี้ขยันออกมาเสิร์ฟลุคหลากหลายสไตล์มากนะคะ สำหรับนางงามและนักแสดงสาว น้ำตาลชลิตา ซึ่งแต่ละลุคก็สวยปังทุกลุค แต่ที่เรียกเสียงฮือฮาคงจะไม่พ้นลุคแซ่บๆ ล่าสุดทำเอาชาวเน็ตแห่ซูมกันขโยง เมื่อสาวน้ำตาลฟาดลุคเท่ๆ แต่แฝงด้วยความแซ่บเผ็ด โดยเจ้าตัวในลุคกางเกงขายาวรองเท้าผ้าใบ สุดเท่ แต่ความฮอตอยู่ที่เสื้อดีไซน์สุดเก๋ ที่อวดหน้าอกเบาๆ และหน้าท้องหน่อยๆ โชว์บอดี้สัดส่วนรูปร่างที่เป๊ะปัง โพสท่า inner จัดเต็ม ฉบับนางแบบยังต้องเรียกพี่เลยนะคะ บอกเลยว่าถึงแม้ลุคนี้จะไม่ได้แซ่บซีด แต่ชาวเน็ตที่เข้ามาเห็นก็ซูดปากกันเป็นแถวเลยค่ะ